ไม่เป็นไร
สวัสดีครับต่อเนื่องเลยนะครับผมวันนี้ติดตั้งนอกสถานที่คันที่2นะครับต่อจาก MGZS คันเมื่อสักครู่นะครับวันนี้ เดี๋ยวไลฟ์ให้ดูกะว่ารอบเช้าเนี่ยเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูสัก3คันนะครับเอาเป็นต่อเนื่องเลยเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยปกติติดตั้งแต่ไลฟ์แต่ Fortuner ไลฟ์แต่ Legender วันนี้เลยไลฟ์ให้ดูนะครับรุ่นอื่นบ้างนะครับเป็นตั้งแต่ ZS เมื่อเช้านะครับใครพลาดไปก็ตามไปดูนะครับวันนี้ต่อเนื่องด้วย CRV นะครับ CRV ตัวนี้7ที่นั่งนะครับ ลูกค้าเลือกใช้พรมน้ำตาลเข้มเหมือนกันนะครับ เป็นพรมน้ำตาลเข้ม ลาย VIP นะฮะงาน QJ เช่นเคยนะครับตัวหนาตัวท็อปสุดเลยนะครับตัวนี้เสริมด้วยตัวใยดักฝุ่นรุ่น กุชชี่เบจ สีเบจนะครับกันลื่นเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวใหม่นะครับอาจจะมืดนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวโอเคอันนี้ฝั่งด้านคนขับนะครับเดี๋ยวเรามาดูแถว2นะครับ แถว2ลูกค้าเสริมใยเหมือนกันนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นพรมเฉพาะพื้น นะครับสามารถ request ได้นะครับเราจัดให้ได้หมดเลยนะครับเฉพาะพื้น3แถวนะครับแถว2เสริมใยแถวแรกเสริมใยเป็นรุ่นกุชชี่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูแถว3นี่นะฮะ แถว3เป็น เต็มคันเลยนะครับเฉพาะพื้นนะครับมียกขอบจนถึงขอบเบาะนะครับสวยงาม นะครับ สำหรับ โอเคเดี๋ยวให้รถซิ่งผ่านไปก่อนนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับก็คือตัวนี้ผมให้ดูนะครับแค่นี้พอเป็นน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวเก็บภาพรีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้เหมือนเดิมนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวให้ดูเป็นคร่าวๆเป็นน้ำจิ้มแค่นี้เดี๋ยวคันต่อไปเป็นรถรุ่นไหนเดี๋ยวไปชมกันนะครับผมสวัสดีครับ